สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะ แม่ ของรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ Gaming Gear นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากล่องแม่งโคตรใหญ่จริงๆฮะสำหรับ Alienware ครับผมนี่ เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับคนที่ น่าจะพ้นจุดที่เรียกว่ามนุษย์ไปแล้วครับ <laughs> นั่นคือ Alienware ครับผม แบรนด์ที่หลายๆคนเพิ่งจะรู้จักกันหรือว่าหลายๆคนรู้จักมานานแล้วนะฮะกับทางเมืองนอกที่เป็นฝั่งอเมริกายุโรปเนี่ยจะค่อนข้างนิยมใช้กันนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าพอแกะกล่องมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือภายในของตัวกล่อง Alienware นะฮะ สิบเจ็ด นิ้วรุ่น อาร์ สาม นะครับ อาร์ สาม คือตัวย่อที่มาจาก Revision สาม นั่นเอง คือพูดง่ายๆคือเป็น Gen สาม แล้วนะฮะ Alienware เขาจะแบ่งรุ่นไม่ยากครับ แล้วก็ไม่ได้ซอยเยอะนะครับ ผมจะมีอารมณ์ประมาณว่า สิบเจ็ด ก็คือ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ สิบห้า ก็คือ สิบห้า นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยคือ อ่า สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ อาร์ สาม นะฮะ แล้วก็จะมี สิบแปด ด้วยมั้งฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ตัวกล่องไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับ มีแค่การกระแทกครับ นี่อันนี้จะเป็นโฟม การกระแทกด้านบนนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องเลยครับ แล้วก็การกระแทกที่ตัวเครื่องรอบๆ ค่อนข้างที่จะฟิตเปรี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาเครื่องออกมาก่อนนิดนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเครื่องแบบละเอียดกันอีกทีนึงเนาะ ว่า ความเจ๋งของ Alienware คืออะไรบ้างนะครับ และด้านในกล่องก็จะเป็นพวก document เล็กๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวก แป๊บนึงนะ เป็นพวกแบบว่าเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเครื่อง Alienware สิบเจ็ด ก้าวมาก็มีทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ วิธีใช้ แล้วก็บอกอธิบายในจุดของพอร์ตต่างๆว่าคืออะไรบ้าง นะครับ ช่องนี้คือช่องของอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ พวกตัวหัวแปลงนะฮะ อะแดปเตอร์ ดูเหมือนจะใหญ่นะครับ มันก็ใหญ่แหละ <laughs> แต่ว่ามันเบานะฮะ ถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่ผมเคยสัมผัสมาเนี่ย พวกที่เป็นตัวท็อปแบบว่ารุ่นใหญ่เลยเนี่ย อะแดปเตอร์จะใหญ่และหนักนะครับ แต่อันนี้คือใหญ่แต่เบา คือผมรู้สึกได้ว่ามันเบานะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ แต่ที่รู้อะคือความรู้สึกผมคือมันเบามากนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สายที่มาเป็นหัวแบบนี้ฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นลมอารมณ์แบบ ปลั๊กแบบว่ายุโรปหน่อย นะฮะ แต่ก็ใช้กับปลั๊กที่บ้านเราได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ ปลั๊กรุ่นใหม่เนาะ นี่ครับผมประมาณนี้ฮะ หลังจากที่แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยหรือขวามือท่านผู้ชมนะฮะจะเป็นอะแดปเตอร์ที่พอลองเทียบกับตัวเครื่องก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบนและใหญ่นะครับ แต่เบานะ ย้ำอีกทีนึงว่าเบา เพราะว่าตัวเครื่องอ่ะหนักเอาเรื่องอยู่แล้วนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยมีวัสดุที่ค่อนข้างจะสวยงามเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสายธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับ ผมคงไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์ให้ดูนะครับ เพราะว่า เอาตามตรงก็คือจุดที่ผมนั่งเนี่ยจะไม่ค่อยสะดวกต่อการเสียบปลั๊กเท่าไหร่นะครับ นี่ เปิดฝาขึ้นมาครับ จะให้ดูสรีระคร่าวๆฮะ Dimension แล้วก็มิติต่างๆนะครับ ลองดูที่ลวดลายครับ ตีเส้นมาแบบนี้ฮะ เป็นสามเหลี่ยมเลย สวยงามมากๆครับผม บอกเลยว่าถ้าใครที่ไม่ได้ลองจับหรือสัมผัสดูจริงๆเนี่ย จะไม่รู้สึกเลยว่าความหรูหราหรือว่าความพรีเมียมของ Alienware เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ปิดลงมานิดนึงครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นแจ็คไมโครโฟน แล้วก็หูฟังนะครับ เป็นแบบสเตอริโอ สองจุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับ แล้วก็ตัวล็อกเครื่อง แล้วก็ช่อง power นะฮะ ด้านนี้ก็จะไม่ได้มีช่องระบายความร้อนอะไรนะ เขายัดมาไว้ด้านหลังหมดเลยฮะ และนี่คือด้านหลังครับ นี่ อันนี้เป็นช่องพิเศษยังไงเดี๋ยวผมจะลงละเอียดให้ดูในกระทู้รีวิวเต็มๆอีกทีนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดพูดในนี้อาจจะข้อมูลข้อมูลอาจจะเยอะไปนิดนึงนะฮะ จุดนี้ครับผมเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ แล้วก็ด้านขวาของตัวเครื่องครับ ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น Thunderbolt นะฮะ ผมผมไม่แน่ใจว่าเป็น Thunderbolt เวอร์ชันอะไรหรือว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ว่ามันคือพอร์ต Thunderbolt ที่เอาไว้ต่อพวกการ์ดจอแยกนะครับ แล้วก็เอาไว้เชื่อมต่อต่างๆนะครับผม อ่า แล้วก็ตามมาที่ช่องพวกอ่า เอส ดี card นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี ข้างหนึ่งแล้วก็พอร์ต แลน นะครับ พอร์ต แลน นี่คือจะเป็นรู้สึกจะเป็นกิกะบิตหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตามมาที่ฟีเจอร์ที่เป็น Bigfoot LAN Killer นะครับ เปิดฝาขึ้นมาเต็มๆฮะตอนนี้ เปิดเครื่องครับ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณด้านหลังก่อนนะครับผมว่ามีไฟที่ตัวโลโก้เอเลี่ยนด้วยนะครับผม แล้วก็หันมาด้านหน้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวกล้องจะจับแสง แอล อี ดี ที่ตัวคีย์บอร์ดได้ชัดเจนไหมเนาะ แต่ก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับแสงสีได้ที่ตัวโปรแกรมนะฮะ Alien Commander นะครับ แล้วก็ Touchpad ตรงนี้ เวลาที่เราวางนิ้วลงไปหรือแตะเข้าไปเนี่ย แสงจะขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถตกแต่งได้นะฮะ สังเกตได้ว่าทาง Alienware เนี่ย extend ตัวคีย์บอร์ดขึ้นมาแบบเต็มรูปแบบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวก layout ที่เป็นมาโครต่างๆนะครับ ปุ่มพิเศษ ปุ่มแสดงสถานะต่างๆนะครับ ปุ่ม power โลโก้ Alienware นะครับ ที่อยู่ตรงด้านใต้หน้าจอนี้นะครับ เวลาไปเล่นที่ไหนวางที่ไหนนี่รู้เลยว่ามันคืออุปกรณ์ของ Alien นั่นเองนะ ก็สังเกตได้ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ full layout นะครับ แบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ นี่ แล้วก็ด้านขวาล่างนะครับ ก็จะมีสเปคบอกไว้ว่าเป็น Intel Core ไอ เซเว่น Insight นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคนะฮะ อ่า Intel Core ไอ เซเว่น Series หก นะครับผม หรือว่า Skylake แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ นะครับผม ที่ Memory รุ่นนี้รู้สึกจะเป็น สี่ กิก แต่ว่าทาง Alienware เนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมเขาได้ใส่ แรมเพิ่มไปที่ แปด กิก วี แรม นะครับ วี แรม แปด กิก นะครับ ตัวจอ ตัวนี้ที่ได้มาจะเป็นจอ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มีรายละเอียด สี่ เค เลยนะฮะ คือรายละเอียดจริงๆ สี่ เค ไม่ใช่ Output สี่ เค นะครับ ตัวจอนี้ สี่ เค นะ ก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่อยากจะบอกนะฮะก็คือเรื่องของสเปคที่จัดเต็มมาแบบนี้นะฮะราคาขึ้นต้นด้วย เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ไทยเราก็มี Alienware Reseller Thailand อยู่คอยให้บริการอยู่นะครับคอย ship ของจากต่างประเทศมา ส่วนเรื่องของการ test ต่างๆนี่ที่ผมลงไว้นะครับเป็นไอคอนต่างๆ เดี๋ยวรอรับชมได้ในกระทู้รีวิวแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าให้มาเปิดเปิดตอนนี้คงเยอะแล้วก็ไม่ได้เห็นภาพกันแน่นอนนะครับยังไงฝากไว้ฮะตรงนี้ด้วยนะครับ กระเป๋านะฮะที่ทางเอ Alienware Reseller Thailand เขาฝากไว้นะครับอันนี้คือเวอร์ชันหนึ่งครับจะเป็นในเรื่องของ อ่า Vindicator Vindicator เป็นแบบเป็นแบบหิ้วนะฮะแล้วก็สะพายข้าง ซึ่งเป็น hard case นะครับ ฟังเสียง นี่ฮะเป็น hard case ดูด้านในนิดนึงแล้วกัน นะครับแกะออกมาปุ๊บ นี่ฮะด้านใน อารมณ์แบบเหมือนเขาออกแบบดีไซน์มาให้เป็นเหมือนกับว่า soft case ที่แบบสามารถถือได้ง่ายแล้วก็สะพายได้ง่าย ภายในใบเดียวกันนะครับนี่ด้านในเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นผ้าตะข่าย นะครับ ปั๊บใบที่หนึ่งผ่านไปครับ สองตัวนี้จะเหมือนกันนะครับผมเป็น Vindicator เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นที่คนละซ้ายกันฝั่งซ้ายมือผมนี่จะเป็น สิบสี่ นิ้วนะฮะ ดู สิบเจ็ด นิ้วอย่างเดียวแล้วกันเนาะ นี่ครับ สิบเจ็ด นิ้ว ใหญ่ฮะพอที่จะใส่ตัวนี้ได้นะครับผม ด้านหลังครับ นี่ เป็นด้านหน้านี่เป็น hard case เหมือนกันฮะการกระแทกได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราดู ด้านในกันบ้าง นี่ฮะ ก็จะมี ซองเล็กๆน้อยๆเอาไว้ใส่พวกสายอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็บุ บุด้านในนี่เรียกได้ว่าแน่นแล้วก็ คือไว้ใจได้เลยครับ เวลาใส่เครื่องหลักแสนไปนี่สบายใจได้นะครับ ก็อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย มีขายอยู่ในเว็บไซต์หรือว่าเพจของทาง Alienware Reseller Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็ จะเป็นสินค้าแบบทาง Official ของทาง Alienware เลยไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับ ยังไงฝากไว้ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแบรนด์ Alienware แล้วก็อยากได้โน้ตบุ๊กที่มันสุดทางจริงๆ ผมเชื่อว่าน่าจะยังไม่มีใครที่จะมาสุดทางได้เท่า Alienware แล้วนะฮะ เพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่แล้วก็ขลังมากๆในในกลุ่มเกมเมอร์นะครับผม วันนี้แล้วผมและ FPSThailand ดอท คอม นะฮะรวมไปถึง Alienware นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ออกแบบภายในหัวใจกับฉันไหม